สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด save คลิปนี้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ กดหัวใจ หรือใครอยากจะ support ของขวัญก็กดกล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้พี่หมอจะมาในหัวข้อ random ที่ว่า ลักษณะของคนแบบไหนนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคนที่โสดโสดสนิทที่ยังไม่พบเจอใครเลย พี่หมอทำคลิปพิเศษให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาตั้งจิตอธิษฐาน เปิดคำทำนายไปพร้อม ๆ กับพี่หมอนะคะ และพี่หมอขอเช็คพลังงานนิดหนึ่งว่าพลังงานนี้จะตรงกับท่านใด3ใบนะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และนี่เป็นดวง random นะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็เป็นไปได้ดูเพื่อความบันเทิง เป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ขอเปิด3ใบเนาะ ว้าวพลังงานตรงกับ The Moon พลังงานตรงกับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ หรือเกิดในเดือนมีนาคมนะคะ ปีจอได้ด้วยนะ ปีจอนะคะ ที่พี่หมอเห็นลักษณะคุณเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ดีนะหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะเพิ่งหันหลังออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะคะ พลังงานตรงกับคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข 8 อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ใบหนึ่งนะ The Lover ค่ะ The Lover สำหรับใครที่รอรักแท้ รอคนรักที่ถูกอกถูกใจ อยากเจอคนที่เรียกว่าศีลเสมอกัน เจอคนที่ จักรวาลประทานมา อยากพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจ อยากรอรักแท้หรือรักสุดท้ายของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานตรงกับคนที่เกิดในราศีมิถุนนะคะ หรือคนที่เกิดในลงท้ายด้วย เลข 6 ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานที่มารับชมพี่หมออยู่ตอนนี้นะคะ Eight of Pentacles นะคะ พลังงาน 8 เหรียญ พี่หมอรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณกำลังหาลู่ทาง เรียกว่าติดต่อสื่อสารในเรื่องการเจรจาเรื่องการทำงาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับมี tag team มีการร่วมลงทุน หรือมีการเทรดหุ้น แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานที่พี่หมอเห็นคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะ ที่มารับชมพี่หมออยู่ณตอนนี้ เหมือนคุณกำลัง หาทางออกแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างนะ หรือบางทีก็อาจจะเหมือนคอยสอดส่อง ใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะ ที่ว่าจะมาเข้าหาชีวิตคุณนั้นจะเป็นคนลักษณะแบบไหนด้วยนะคะ เหมือนอาจจะมีเข้ามาบ้างแล้วแหละ แต่คุณยังเดาไม่ถูกว่าคนคนนั้นจะเป็นคนลักษณะแบบไหน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาเจอคลิปพี่หมอ เราตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่ไปพร้อม ๆ กับพี่หมอนะคะ ลักษณะนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคลิปพิเศษนะคะแรนดอมนี้ เขาจะเป็นคนลักษณะไหนเอ่ยนะคะ ว้าว ใบแรกก็ The Sun The Sun คืออาจจะเป็นคนที่คนนี้เขาก็รอรักแท้เหมือนกันจักรวาลจัดสรรมาให้คุณ คนนี้อาจจะมองอนาคตถึงการมั่นหมายแต่งงานนะคะ ลักษณะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะลักษณะคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านพลังงาน แสงไฟ หลอดไฟ แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่แบบเกี่ยวกับพลังงานทางด้านการไฟฟ้าอย่างนี้ก็ได้ด้วย ลักษณะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข0หรือลงท้ายด้วยเลข1ก็ได้ด้วยนะคะ ว้าว The Chariot คนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอที่อาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ ลักษณะเป็นวิศวกรสถาปนิกสจวตก็ได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ยวดยานพาหนะ ด้านความเร็ว ความเร็วก็เช่นนักดับเพลิงอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ และพี่หมอเห็นลักษณะตรงกับคนที่อาจจะเกิดในปีมะเมียก็ได้ด้วยนะ คนคนนี้เด่นชัดเลย เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ export import นะคะ การเดินทางบ่อยๆ แบบนี้ก็ได้ด้วยลักษณะคนที่คุณจะพบจะเจอเกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ Eight of Wands พลังงานไพ่สวยมากค่ะ เขาเป็นคนที่จริงจังจริงใจในความสัมพันธ์ คนคนนี้มองหาการสร้างครอบครัวนะ เขาจะ เหมือนที่คุณคิดไว้เลย อาจจะเป็นคู่ที่ถูกอกถูกใจที่คุณเฝ้ารอ อาจจะเป็นลูกคนโต หรือลูกคนเดียวในบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ พลังงานตรงกับคนเกิดธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ ทุกคน เป็นคนลักษณะเป็นคนผิวสองสีก็ได้ด้วยเท่าที่ผมเห็นนะคะ ผิวสองสีนะทุกคน ว้าว The Fool คนคนนี้อาจจะเป็นเหมือนไปขอพรตะไคร่ไว้ หรืออาจจะเหมือนมีน้องกุมารคอยดูแลคุณอยู่เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนเป็นคนที่ มีอิสระในการใช้ชีวิตค่ะ เขามองหาอะไรใหม่ๆ การริเริ่มเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คนคนนี้มักจะมีไอเดีย มีความคิดดีอยู่ตลอดเวลานะคะ และคนคนนี้ เขาแบบว่าเหมือนอยากจะหาคู่ชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์ไปด้วยกัน ลักษณะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเกิดในเดือนมีนาคมชัดๆเลยที่พี่หมอเปิดมา อาจจะตรงถ้าคนที่เข้ามาชม และบุคลิกของคนที่เข้ามา คือคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ เปิดไปอีกใบหนึ่งเนาะทุกคนนะคะ นี่คือ Page of Page ขออภัยค่ะ Page of Swords นะคะ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบนะคะ ขออภัยนะพี่หมอรู้สึกว่าลักษณะอาจจะคนประมาณอายุน้อยกว่าคุณหรือเท่าเทียมกับคุณก็เป็นไปได้ มีอยู่สองที่พี่หมอเห็นนะคะ มีอยู่สองท่านที่อายุประมาณ 40 ไม่เกิน 60 ปี แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อายุน้อยกว่าคุณหรือเด็กกว่าคุณ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้มีความจริงจังความจริงใจในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะดูเหมือนคนรักสนุกนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า take care เอาใจใส่เป็นบางครั้ง เขาเรียกว่าลักษณะการเป็นผู้นำสูงนะคะ ที่ว่า Eight of Wands นะคะ เป็น หนึ่งไม้เท้า เป็นคนที่มีความคิดดีทำดีนะคะ เป็นคนที่ เข้าใจเราเข้าใจหัวอก ของคนที่เขารักเป็นอย่างดี คนคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยจะมองข้ามความรู้สึก ของคนที่เขารักนะคะ ถ้าคุณเจอคนคนนั้น คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ take care เอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ มีความรับผิดชอบสูงด้วยนะคะ โอเคนะคะ Nine of Swords คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนผ่านเกณฑ์การหย่าร้าง หรือยุติความสัมพันธ์ เป็นคนบางครั้งก็อยู่ในมุมส่วนตัว รักความเป็นสันโดษในเป็นช่วงบางครั้งบางเวลา หรืออาจจะเป็นเหมือนที่ผ่านมา พบเจอกันความสัมพันธ์ที่หย่าร้าง ความสัมพันธ์ที่เลิกรา เป็นการเก็บกดเก็บความรู้สึกอยู่ในขณะหนึ่ง แต่พอเขาที่จะเข้ามาเจอคุณ จะรู้สึกว่าเขามีความสุขมีความหลั่นล้ามากยิ่งขึ้น เหมือนเขาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของเขาที่เขาได้ไม่เคยได้พบได้เจอมาก่อน คนนี้ที่จะเข้ามามีลักษณะนะธาตุลมก็ชัดเจนมากเลยนะคะ เมถุนตุลกุมหรือคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข9ทุกคนลองไปสังเกตดูในเดือนกันยายนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะผ่านการอกหักเสียใจผิดหวังมา เจอรักแทรกรักซ้อน สัมพันธ์มือที่3รักสามเศร้ามาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วธาตุลมชัดเจนจริงๆพี่หมอขอย้ำนิดหนึ่งนะคะ คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลข3ได้ด้วยนะคะ ลักษณะที่เขาเรียกว่าบทเรียนประสบการณ์ที่เขาพบเจอนะต่อไปนี้เขาจะตัดจบทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่มองความสัมพันธ์ไปในแนวทางเดียวกันกับเขา คือมองหาคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ และที่สำคัญคือไม่เจ้าชู้ไม่คบซ้อนนะสำหรับใครที่โสดจริงๆนะพี่หมอแนะนำเลยว่าความสัมพันธ์ให้อยู่ในศีลห้านะคะ คือไม่ควรที่จะคบซ้อน คุณจะได้พบเจอกับคู่แท้ที่พี่หมอเจอในลักษณะเนี่ย The Sun ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ The Lover คนรัก ที่คุณรอคอยนะคะเป็นรักแท้รักครั้งสุดท้ายนะที่คุณจะได้มาพบเจอคนที่มีความคิดตรงกันที่จักรวาลจัดสรรมาให้พบเจอคือคุณกับเขามันพลังงานตรงกันสูงมากเลยนะคะที่จะมอง plan อนาคต ที่ตรงกันนะพี่หมอบอกเลยนะคะพลังงานใต้สำรับจะเป็นFive of Swords นะคะพลังงาน ห้าดาบห้าดาบในที่นี้คือคุณเป็นคนแกร่งเป็นคนที่หรืออาจจะมีคนคนนี้อาจจะเหมือนแอบส่องแอบดูคุณมานานแล้วแหละนะไม่คุณก็เขานี่แหละอาจจะเหมือนเคยผ่านเข้ามาแล้วอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้วก็ได้มีการตามสืบตามส่องคุณในทุกๆช่องทางนะคนที่เกิดในปีจอออกจะชัดเจนมากเลยนะคะพี่หมอบอกว่าคุณคิดดีทำดีแล้วคุณจะพบเจอสิ่งดีๆที่เขาจะนำพามาให้เจอกับชีวิตคุณแน่นอนใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายประสงค์ร้ายกับคุณคิดหวังให้คุณ พบแต่ความเสียใจพบแต่ความผิดหวังพี่หมอรู้สึกว่าคนคนนั้นเขาจะได้รับกรรมของเขาไปเองโดยอัตโนมัตินะคะเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะรู้สึกว่าจะแพ้ภัยของตัวเองไปแบบอัตโนมัติเลยมาเช็คพลังงานนิดหนึ่งนะว่าพลังงานจะตรงกับคนเกิดวันอะไรบ้างพี่หมอเพิ่มเติมให้นะคะคนเกิดวันศุกร์ พลังงานความเป็นแม่สูงมากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ นะพลังงานมายืนยัน confirm นะคะแล้วก็คนเกิดวันอังคารค่ะ ขอดูเช็คราศีนิดหนึ่งนะ พี่หมอให้3ราศีนะคะ The Hermit ราศีกันค่ะ ราศีธนูออกมา confirm นะคะ บุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ราศีพิจิก ให้อีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็ราศีเมษค่ะนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนยังรอคนคนนี้เป็นรักสุดท้าย เป็นรักที่ถูกอกถูกใจ รักที่มีเป็นคนที่ศีลเสมอกันนะพี่หมอขอให้คุณได้สมหวังเจอกับรักแท้ในครั้งนี้ แรนดอมนี้เป็นของคุณที่ผ่านมาเจอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีสมหวังสำเร็จในรักครั้งนี้โดยเร็ววันฉับพลันนะคะ สวัสดีค่ะ